ครับผมโหนพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์นี้นี่มีเรื่องที่ต้องคุยกันนะครับก็คือดาวตรีเทพย้ายนะครับตรีเทพตีแปลว่าสามตรีเทพจึงหมายความว่าดาวที่มีความใหญ่ดาวระดับเทพสามดวงย้ายไอ้ที่แกย้ายนี่ก็ย้ายกันปกติอยู่แล้วแหละแต่คราวนี้ดาวตรีเทพที่มันได้ชื่อว่าเป็นดาวใหญ่เนี่ยเพราะว่าใช้เวลาในการเดินนานครับเช่นดาวพฤหัสใช้เวลาเดินหนึ่งปีพระราหูหนึ่งปีครึ่งเอ๊ะสองตรงนี้เออแล้วก็พระเสาร์สองปีครึ่ง ดาวที่มีระดับหนึ่งปีปีครึ่งสองปีครึ่งย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมเรื่องที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาบวกไปอีกสี่เดือนก็จะเป็นพฤษภามิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหาน่าจะระยะประมาณนี้ช่วงสี่เดือนนี้น่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นใหญ่ในระดับภูมิภาคระดับประเทศเผลอๆจะไปถึงระดับโลกยิ่งใหญ่อลังการแน่เพราะว่าการที่ดาวยกขนาดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆและก็หาดูได้ยากฉะนั้นดูเอาไว้เพื่อเตรียมรับมือเตรียมพร้อมว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่อันนั้นคือมันเป็นเรื่องของระดับโลกไง <laughs> แต่วันนี้เรามาพูดถึงพี่น้องลัคนาราศีเมษ ก็มาตามแรง request อีกแล้ว <laughs> คราวนี้เมษได้เลยก็จัดให้เลยครับก่อนที่จะไปถึงพี่น้องเมษเนี่ยจริงๆแล้วตามหลักแล้วผมจะพูดเอาดาวพระราหูหรือดาวพฤหัสออกมาคุยกันก่อนเลยเพราะว่าเป็นดาวที่ค่อนข้างจะให้คุณกับใครหลายๆคนในปีนี้ แต่สำหรับพี่น้องเมษเนี่ยผมขออนุญาตยกเอาดาวเสาร์ขึ้นมาก่อนเลย เพราะว่าเป็นดาวที่มีปัญหาที่สุดของท่านในแมตช์นี้แล้วพระเสาร์ดาวการงานของท่านเป็นดาวการงานเลยนะครับยกเข้าวินาศตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาตีหนึ่งห้าสิบหก อยู่วินาศไปสี่เดือนครับหลังจากนั้นพอหลังจากวันที่ยี่สิบสามสิงหาสองทุ่มสิบเก้าพระเสาร์แกจะยกถอยกลับลาพระอีกรอบหนึ่งยาวไปถึงปีหน้าท่านตั้งใจฟังดีๆนะครับและจะเข้าใจว่าทำไมกูถึงยกพระเสาร์ออกมาพูดก่อนเพื่อนข้อแรกคือท่านต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย ต้องพยายาม control เรื่องของการเงินดีๆอันนี้กูรู้ว่ามันยากนะเพราะว่ารายจ่ายมันมารอหน้าบ้านมึงเลย เออมีรายมีมีรายจ่ายภาพบังคับเยอะฉะนั้นก็คือฮึบเอาไว้มองในแง่ดีคือถึงจะตึงเรื่องเงินแต่เสื่อมผ่อนเรื่องงานเลย เออนะการที่เสาเข้าวินาศคือการผ่อนลงนะครับเหมือนว่าแต่ที่เครียดมาเยอะอย่างเงี้ยเออสภาวะความเครียดมันลดลงนะหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานบางท่านก็อาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศแปลว่าทางไกลได้หรืออาจจะทำงานต่างจังหวัดนะหรือได้ทำงานไกลบ้านมากขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางการเดินทางเรื่องงานนะครับจะถี่ขึ้นบ่อยขึ้นถ้ามองในแง่ดีเนี่ยวินาศให้ความหมายของความละเอียดอ่อน ละเอียดละเอียดอะไรจะเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะทั้งที่ทำงานที่มีความซับซ้อนสูงๆหรือว่าต้องใช้สมาธิในการโฟกัสงานแบบเข้มๆอันนี้ก็ดีไปเลยนะครับไม่ถือว่าเสียหายอะไรในอีกงานหนึ่งที่ดีเหมือนกันกับคำว่าวินาศเนี่ยครับคืองานที่มีความพังๆชิบหายชิบหาย <laughs> งานที่เห็นเลือดเห็นน้ำหนองนะงานเห็นเลือดเห็นเลือดเห็นน้ำหนองงานงานที่เกี่ยวกับแก้ไขปัญหาก็ได้อย่างช่างอ่ะเกี่ยวกับการซ่อมซ่อมบำรุงซ่อมแซมอ่ะพวกนี้ได้ไม่มีปัญหาทุบตึกอย่างเงี้ยอ่ะได้เหมือนกันหน่วยกู้ภัยหมอพยาบาลปอเต็กตึงอะไรอย่างเงี้ยผลพวงหรีดขายโรงศพ ขายยาขายเครื่องมือแพทย์หรือแม้กระทั่งท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงก็ได้นะในเชิงแบบบูบูหน่อยเช่นตำรวจสายบูทหารสายบูอาทายได้เหล่านี้ครับดีหมดเลยฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าแย่ซะทุกอย่างหรอกนะครับข้อควรระวังกับการที่งานเป็นวินาศเนี่ยสิ่งแรกเลยคือท่านต้องรอบคอบในการทำงานเยอะๆหน่อย เพราะมันอาจจะพลาดบ่อยนิดนึงครับพอตัวเองผ่อนเนี่ยความเครียดมันน้อยลงท่านก็เลยไม่ค่อยโฟกัสกับงานเท่าไหร่มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละฮะนะก็เลยพลาดง่ายพูดง่ายๆคือหมด passion นั่นแหละกูแปลให้ เนี่ยมันก็เลยผ่อนไง พอตั้งใจมันตึงแล้วเนี่ยช่างแม่งแล้วไอ้ห่าตั้งใจมากลดหายไปเลยครึ่งนึงมันก็เป็นอีแบบเนี่ยฉะนั้นพยายามดึงสติตัวเองกลับมาเยอะๆอันนี้คือหนังตัวอย่างที่ท่านจะเจอเต็มๆต้นปีหน้านะครับฉะนั้นพอหมดช่วงที่เสาร์วินาศสี่เดือนหลังจากวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองทุ่มสิบเก้าเป็นต้นไปถึงต้นปีหน้าท่านจะกลับมาดูดีอีกรอบหนึ่งถอยแล้วนะฮะก็เป็นลาภะผมอยากให้ไอ้ช่วงเนี้ยหลังจากที่เสาร์ถอยหลังยี่สิบสามสิงหาเนี่ยยาวถึงต้นปีหน้าเนี่ยอยากให้ท่านลุยให้เต็มที่ จะทำอะไรก็ทำเลยกอบโกยเลยเพราะดีอยู่แล้วมีต้นทุนอยู่แล้วเออผมเพื่อจะได้ปีหน้ามีเรื่องปั๊มอ่ะอย่างน้อยเรามีอะไรบางอย่างติดตัวไว้อ่ะเราสร้างอะไรบางอย่างได้เราเคลียร์ทางเพื่อบางสิ่งบางอย่างไว้เพื่อปีหน้าจะได้ป้องกันตัวได้เพราะว่ามันจะมีความเสียหายยาวไปอีกประมาณสองปีครึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าสองปีครึ่งนี้จะเร็วนะครับเพราะมีดาวอื่นแก้อยู่แล้วราหูเจ้าเรือนลาภะที่ผ่านมาเข้าวินาศนะจ๊ะ <laughs> ถ้าทายในแง่ดีก็คือเออมึงมีโชคลาภจากที่ไกลๆได้นะต่างประเทศต่างจังหวัดหรือโชคลาภเนี่ยมันไกลตัวเนี่ยคือเราก็ต้องออกไปหามันนึกออกมาคือมันอยู่เฉยๆไม่ได้ครับตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคม เก้าโมงสี่สิบสี่เป็นต้นไปราหูยกออกจากวินาศกลับบ้านหน้ามาตรฐานเป็นเกษตรเออแข็งที่สุดในรอบสิบแปดปี เอาวะโชคลาภที่หายไปไหนเฮียมึงเริ่มได้แล้ว <laughs> แล้วโชคลาภมาแบบดาวธาตุลมแบบลมแบบลมสิบแปดปีมาหนนึงเป็นพายุเลยมาแบบไม่ทันตั้งตัว มาแบบฟลุกเฮี้ย เกินคาดเดาอ่ะคือมึงมายังไงก่อน ก็อีแบบนี้เลยนะนอกจากได้เฉยเลยนึกว่าจะไม่ได้กูได้อย่างนี้เลยนอกจากเรื่องฟลุกๆที่มีมาให้เห็นตลอดปีครึ่งนี้สิบแปดเดือนนี้แล้วในลู่ทางทำมาหาแดกเองก็ไม่เบา ท่านที่จะลองหาช่องทางใหม่ๆอันนี้บอกเลยว่ามีโอกาสได้เจอนะครับไปลองลองหาหาดูเนี่ยแต่ว่าไอ้พวกโอกาสวาสนาพวกเนี้ยมันจะเป็นดาวธาตุลมนะรวดเร็วนะคือมาไวไปไว อันนี้รวมถึงเงินที่ผ่านมือด้วยนะครับแม่จะกัดลดส่วนสิงเซน มาเร็วไปเลยเว้ยตามสไตล์ลมพายุนั่นแหละแต่ก็ยังดีปะได้จับได้จ้องได้จะมีเงินผ่านมือผ่านหูผ่านตาบ้างได้จะแตะบ้างก็อุ่นใจอยู่บ้างผมบอกเทคนิคสำคัญเกี่ยวกับการรับโชคจากพระราหูให้เพราะบางทีแกมาไวจัดเอี้ยมองไม่ทัน อยู่ไหนวะอารมณ์อ่ะอ้าวมาแล้วเหรองงเลยนะวิธีคือท่านต้องมีไหวพริบและต้องรู้จักพลิกแพลงเอาครับ อย่าซื่อมากช่วงนี้นะแล้วก็อย่าแข็งเป็นท่อนไม้ ตัวอ่อนๆในเหี้ยลมมาเนี่ยลู่ลมได้นะไหลๆหน่อยไว้มีไหวพริบนะฉลาดเฉลียวหน่อยมองหาช่องเร็วๆหน่อยเนี่ยมันจะได้ลาภจากราหูได้ง่ายเลยแล้วมาแบบไม่ยั้งนะราหูแกให้ทีเนี่ย พฤหัสเข้าพบสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคม สี่ทุ่มห้าสิบยาวๆครับก็แน่นอนว่าที่ท่านจะเข้าสังคมเพื่อนฝูงมากขึ้นนะฮะตัวเราเองอาจเจอสังคมใหม่ๆคนใหม่ๆหรือเพื่อนกลุ่มใหม่ๆอันนี้ก็ดีนะหรืออาจจะแบบบรรยากาศใหม่ๆก็ได้นะครับและด้วยความที่พฤหัสเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ก็อย่าแปลกใจที่ปีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เรียกใช้บ่อยเว้ย แม่มันเขาเอ็นดูมึงนะเออนะก็เลยเรียกใช้เนี่ยให้คิดอย่างนี้ไปแล้วอย่าไปคิดว่าเขากวนตีนนะไม่เอานะให้คิดว่าอ๋อเขาเอ็นดูแหละ <laughs> แต่อย่างว่าแหละครับพฤหัสเป็นประนะมาฐานแกบกพร่องไม่ใช่ว่าเราเจอแก๊งใหม่เพื่อนใหม่สังคมใหม่แล้วดีเลยนะครับท่านยังไงก็ต้องปรับตัวเยอะอยู่ดี นะถึงจะเข้าสังคมนี้ได้แล้วมึงต้องปรับด้วยนะ อย่าดื้อนะครับเพราะว่าไอ้การเข้าไอ้ตัวใหม่เนี่ยเขาเป็นภาคบังคับนะครับแล้วก็ให้คุณเราสูงด้วยแต่อีคราวนี้คือบางดวงมันไม่ได้เปลี่ยนแค่กลุ่มเดียวเดียคือดวงใครดวงมันนึกออกไหมครับนี่เราการทายแบบมหาภาคนะผมก็เลยทายรูปไปทั้งหมดเลยก็คือทายทุกอย่างที่พอจะเกิดขึ้นได้บางท่านอาจจะเกิดเจอเรื่องนี้บางท่านก็ไปเจอเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าอยากจะดูเฉพาะตัวเฉพาะทางก็นัดมันส่วนของแชทบ้านฟ้าพันพยากรณ์นั่นเลยทางผมก็ยังรับคิวดูดวงอยู่ดูเป็นรายปีทางเรามีแอดมินคอยรอตอบท่านยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วบางท่านก็ที่ว่าแหละครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เปลี่ยนแค่อย่างเดียวประเภทเดียวบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนบ้านย้ายบ้าน นะเปลี่ยนงานย้ายงานบางทีก็เจอเพื่อนร่วมงานใหม่หรือบางทีเปลี่ยนแม่งหมดเลย ครบเลยบ้านก็ย้ายงานก็เปลี่ยนโอ้โหเจอสองสังคมบางท่านอาจจะได้เข้าไปใกล้ชิดหรือเข้าไปเจอสังคมของญาติพี่น้องมันต้องปรับเยอะครับฉะนั้นตั้งสติดีๆและเน้นเลยปีนี้ท่านต้องปรับตัวนะครับมันถึงจะลื่น เออไหนๆก็พูดแล้วแถมอีกนิดนึงสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยระวังไว้หน่อยหนึ่งโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับชอบอกชอบใจอย่าลืมติดตามได้ทั้งสามแพลตฟอร์มเลยนะครับทั้งบ้านฟ้าบ้านดำแล้วก็บ้านแดน สนใจอยากดูดูส่วนตัวสามารถทักเข้ามาในส่วนของบ้านฟ้าพันพยากรณ์ทางเรามีเอ็มเอ็นคอยรอตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้แล้วแต่มาตื่นนะ กราบขอบพระคุณ